สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้คำพันธุ์จะมาผัดถั่วงอกค่ะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกขี้หนูตำใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาล ซอสฝาเขียว แล้วก็ต้นหอมค่ะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะพี่น้องตามมาดูเลยนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ เปิดแก๊สค่ะ นี่ค่ะ เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันหมู น้ำมันหมูใส่ในกระทะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมแล้วก็พริก กระเทียมสับพริกสับค่ะ นี่ค่ะ เจียวให้หอมค่ะ เจียวให้หอมนะคะ นี่ค่ะ เจียวให้หอมเลยค่ะ เรียบร้อยเราใส่หมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปผัดค่ะ ใช่ขออภัยค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ ผัดหมูให้สุกประมาณ 90% ค่ะ แล้วใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ปึ๊บ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำซุปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะปั๊บ ใส่ถั่วงอกลงไปผัดเลยค่ะ ถั่วงอกสวยค่ะอวบอวบค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อวบดีมากเลยค่ะ ผัดถั่วงอกอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราอบไว้นะคะ ใช้ฝาปิดเลยค่ะ ใช้ฝาปิดไว้ ให้ถั่วงอกสดๆนุ่มๆค่ะนี่ค่ะ ไฟแรงนิดนึงค่ะ ปิดไว้เลยค่ะ อบถั่วงอกให้นุ่มๆค่ะ ช่วงที่เราอบเนี่ยก็คือ หนึ่งละหมู ของเราก็จะนุ่มด้วยค่ะ หมูนุ่มถั่วงอกนุ่ม นุ่มทุกอย่างค่ะ ถ้าเราอบไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรูระบายอากาศด้วยค่ะรูระบายความร้อนด้วยแต่ว่า จะทำให้ถั่วงอกและหมูเรานุ่มน่ารับประทานค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แล้วก็ผัดจนถั่วงอกสุกนะคะ อบไว้ค่ะ เบาไฟนิดนึงค่ะนี่ค่ะ เบาไฟนิดนึง ปั๊บ หน้าตาน่ารับประทานค่ะถั่วงอกเริ่มอ่อนแล้วค่ะนี่ค่ะ ปิดไว้อีกค่ะ ปั๊บ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะพี่น้อง ผัดถั่วงอกค่ะใส่หมูสามชั้นค่ะนี่ค่ะ โอ้ถั่วงอกเริ่มนุ่มแล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะอบอีกนิดนึง ให้ถั่วงอกหอมไอ้นุ่มๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปผัดเลยค่ะ โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปิดฝาอีกนิดนึงค่ะปั๊บ ปั๊บโรยหน้าด้วยพริกขี้หนูค่ะ สีสันน่ารับประทานค่ะนี่ค่ะ ผัดถั่วงอกฝีมือคำพันธุ์ค่ะถั่วงอกนุ่มหมูนุ่มค่ะพี่น้องเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้โหสุดๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผัดถั่วงอกฝีมือคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวมาดูตอนจัดใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วงอก ใส่หมูสามชั้นค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ฝีมือคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ สดๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมี ซอสฝาเขียว1ทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนผงนัวนิดหน่อย แค่นี้ค่ะ อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ตำพริก ขี้หนูกับกระเทียมโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกโขลกโขลกให้ละ ไม่ค่อยขออภัยค่ะ ไม่ต้องละเอียดค่ะ โขลกหยาบๆโขลกหยาบๆก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันตั้งกระทะ เอาน้ำ พริกกับกระเทียมที่เรา สับไว้นะคะ ก็ลงไปผัด ผัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปผัดสุกประมาณ 90% แล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียวกับน้ำปลากับผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ อบไว้ค่ะพี่น้องใช้ฝาอบไว้ ถั่วงอกเราจะนุ่มอร่อย หมูก็จะนุ่มอร่อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปแล้วก็เติมน้ำซุปประมาณ1ทัพพีค่ะ เติมน้ำซุปลงไปด้วยนะคะ อบไว้แล้วก็จะพอผัก ถั่วงอกเราสุกนุ่มก็หมูก็นุ่มด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ผัดให้เขาให้คลุกเข้ากัน แล้วก็อบไว้นิดนึง ปิดฝาไว้นิดนึงแล้วก็สุกค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ดูหน้าตาค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ผัดหมูสามชั้นใส่ถั่วงอกใส่ต้นหอมค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ดูหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ ผัดถั่วงอกใส่ต้นหอมใส่ หมูสามชั้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ FC เราได้ดูความน่าอร่อยความฉ่ำๆเบิ้งค่ะพี่น้อง โอ้ สุดๆเลยเด้อค่ะนี่ มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เป็นอาหารที่เพื่อสุขภาพนะคะ ถั่วงอกต้นหอม อร่อยอร่อยเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ สดๆเลยค่ะ รสชาตินี่เลิศเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ ที่เป็นอาชีพสุจริตทุกอาชีพ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ